ครับ
จ้ะ
พวกเรานะคะมาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีค่ะ มาจากสาขาการจัดการรัฐกิจค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการค่ะ
อ่าเนี่ยคือโครงการแบบ E โครงการ Eco Smart Bang Bai Mai เนี่ยคือเมืองสีเขียวอัจฉริยะเรื่องการจัดการขยะและส่งเสริมอาชีพให้แก่พลเมืองครับผม
ค่ะ
ครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนั่นคือหนึ่งเพื่อส่งเสริมการคัดแยกขยะตั้งแต่ ต้นตั้งแต่ต้นทางแล้วแล้วก็สองครับเพื่อลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัดในขั้นตอนสุดท้ายครับแล้วก็สามครับเพื่อหารายได้เข้าส่วนกลางให้แก่อบตบางใบไม้แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายให้แก่ของ พื้นที่ด้วยครับ แล้วก็สี่เพื่อสร้างพลเมืองอัจฉริยะที่มีความรู้เรื่องการจัดการขยะและสามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลขั้นพื้นฐานได้ครับ แล้วก็ห้าเพื่อส่งเสริมอาชีพและหารายได้แก่ ประชาชนในพื้นที่บางใบไม้ครับ
ค่ะ
ครับด้านสิ่งแวดล้อมก็คือหนึ่งคือการคัดแยกขยะตั้งแต่ ต้นตั้งแต่ต้นทางนะครับ แล้วก็คือเป็นการคัดแยก ในการลดภาระครับ
จ้ะ
คืออบตสามารถนำขยะที่แยกแล้วไปจัดการต่อได้ง่ายไม่ต้องมาแยกใหม่ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมใช่ค่ะเหลือเหลือน้อยกว่าเดิมถ้าเรามีการคัดแยกขยะแล้วก็
ใช่ครับ คัดแยก
อ่ะขยะนั้นก็จะมีมูลค่าขยะตัวที่เหมือนเป็นขยะรีไซเคิล
ใช้เป็นเพิ่มได้ครับใช่ครับ
อ่าใช่ค่ะมันจะมีมูลค่าขึ้นทำให้อ่ากลุ่มที่คัดแยกขยะนำขยะรีไซเคิลนั่นแหละไปขายใช่ค่ะ
ไปขายต่อได้ได้ดีกว่าดีกว่า
อืมใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็สองก็คือการทำปุ๋ยหมักในการจัดการขยะด้วยขยะอินทรีย์นะครับคือขยะเปียกที่คัดแยกและสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักของชุมชนได้ครับสามารถชุมชนสามารถมีรายได้มีอาชีพได้โดยการนำปุ๋ยหมักนี้ไปขายได้ใช่
ใช่ค่ะ อ่านำปุ๋ยมาขายได้แล้วก็ใส่ต้นไม้ของตัวเองค่ะใช่
ใส่ต้นไม้ในของตัวเองได้ครับทำสวนของตัวเองได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็นี่ต่อไปคือที่พูดไว้เมื่อกี้คือการรีไซเคิลและสร้างรายได้จากขยะก็คือ
จ้ะ
นำขยะที่เราคัดแยกไว้แล้วครับมารีไซเคิล อะไรแล้วก็สามารถนำไปขายต่อได้ส่งโรงงานส่งอะไรได้ต่อได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านพลเมืองอาชญะคือด้านส่งเสริม
ใช่
อาชีพครับผมคือ การต่อยอดจากทรัพยากรในท้องถิ่นครับคือในท้องถิ่นผมเห็นว่ามีมะพร้าวมีปาล์ม แล้วก็
อ่าค่ะ
มีผมเห็นมีตลาดอะไรด้วยใช่ไหม
มีตลาดนัดบางใบไม้วันอาทิตย์ค่ะค่ะ
มีตลาด บางไม้วันอาทิตย์ใช่ไหมครับ คือแล้วก็มีพืชผลตามเกษตรมีผลไม้ตามฤดูกาลนะครับก็คือ
ใช่ค่ะ
ส่งเสริมให้แบบ คนในพื้นที่สามารถ
ชาวบ้านชาวบ้านในชุมชน
ใช่ ครับนำไปต่อยอดได้นะครับ
อืม
แล้วก็สองก็คือการพัฒนาเกษตรสมัยใหม่ครับและเกษตรอินทรีย์คือการสนับสนุนเกษตรอินทรีย์เพื่อตอบโจทย์ให้แก่ผู้บริโภคสุขภาพคือผู้ที่รักสุขภาพผู้ที่ไม่ใช้สารเคมีอะไรเงี้ยครับ ครับผมแล้วก็ส่งเสริมเกษตรผสมผสานก็คือสวนครัวรั้วกินได้อะไรประมาณนี้คือปลูกบริเวณบ้านนะครับสามารถ
อ่ะปลูกผักปลูกผักอย่างเช่นชะอม
ปลูกผักสวนครัว ใช่ครับชะอมพริก
บริเวณรั้วบ้านพริกอะไรประมาณนี้
อันนี้ใช่ครับ ครับ
จ้ะ
แล้วก็จะทำแปลงเกษตรครับผม คือแบบมีระบบน้ำอัตโนมัติอะครับ
อือฮึอือฮึอือฮึค่ะ
ให้แบบ ฝากอบตแบบให้ความรู้กับชาวบ้านว่าสามารถแบบเป็นสปริงเกอร์หรืออะไรก็ได้เปิดปิด
อ่าอ่าอ่าสปริงเกอร์ค่ะอัตโนมัติพอเปิดแล้วมันจะเป็นสปริงเกอร์หัวชี้ขึ้นมา
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
แล้วก็สามการพัฒนาทักษะดิจิทัลและการตลาดครับคือการอบรมการขายของออนไลน์เช่นผ่าน Facebook TikTok คือที่สมัยนี้เขาเล่นกันนะครับ
อืมอืม
ผ่าน Shopee Lazada อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมค่ะ
แล้วก็สอนการถ่ายภาพสินค้าทำคอนเทนต์รีวิวสินค้าให้ดูน่าติดตามอะไรเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
น่าสนใจแล้วก็สนับสนุนการสร้างเพจแบรนด์กลางของชุมชนแบบ สินค้าเกษตรบางใบไม้เป็นเพจของชุมชนนะครับเพื่อผู้ที่สนใจกับสินค้าในบางใบไม้สามารถมาดูที่เพจนั้นได้เลยนะครับเป็นของชุมชนแล้วก็
อือฮึ
ครับผม จัดระบบ e-marketplace ชุมชนก็คือรวมสินค้าออนไลน์ตามออนไลน์ที่เพจนั้นนะครับ
อือฮึอือฮึค่ะ
สามารถเลือกซื้อได้ในเพจได้เลยครับแล้วก็เพจได้เลย
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็มีวัสดุทั้งหมดครับ
ค่ะ
แล้วก็ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคือโครงการนี้คาดว่าจะช่วยขยะจากครัวเรือนตลาดโรงเรียนหรือวัดนะครับได้รับการคัดแยกตั้งแต่
ต้นทาง
ต้นทางครับทำให้ปริมาณขยะที่ต้องนำไปฝังหรือว่ากบจะไม่กำจัดใช่ครับ
กำจัด น้อยลงมีปริมาณน้อยลง
น้อยลงอย่าง ใช่ครับแล้วก็ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายด้านการขยะของอบตที่ต้องไปจ้างครับลดลงด้วยครับผม
อืม
ก็สามารถเก็บได้ง่ายก็ขยะรีไซเคิลก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ใช้ประโยชน์สร้างรายได้ซ้ำแล้ว ครับผมแล้วก็สามารถนำรายได้เข้ากองทุนหมู่กองทุนของหมู่บ้านครับแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมให้คนในชุมชนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็การส่งเสริมอาชีพก็คือ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้ที่มากขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่งเสริมคนที่ยังอาจจะไม่มีอาชีพไม่มีอาชีพเพราะมีทักษะที่ได้รับการอบรมในเรื่องนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ครับ
โอเคค่ะโอเค
เอ่อที่พอจะเห็นด้วยกับโครงการนี้ไหมครับ
ที่เห็นด้วยกับโครงการนี้นะคะอ่าเห็นด้วยมากๆเพราะว่า อ่าจากที่น้องๆนำเสนอมาเนี่ยของเราเนี่ยก็จะมี
เรื่องอาชีพ
ก็จะคัดแยกขยะอยู่แล้วคัดแยกขยะแล้วก็ส่งเสริมอาชีพอยู่
อะไรเงี้ยครับ